ติทานคาตายโยปนามะเส
ปุญญาสิทานิกาตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสังจะภาคิโน โหนตุ สัตตานันตปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจา ไมหังมาตาปิตาคโย เอทาเมจาปยาติทาวา อัญเยมัจฉตะเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวกาลา สังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่
ในโลก
อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติ เอวาเตสังนิเวทยุง
สัตว์เหล่าใด
รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้น จ งอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใด ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินานาปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน เขมปะปัญจปะปนตุ เตสาสาสิจตังสุภา เพราะเหตุที่ได้ อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษม กล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด
อรหังสัม